สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูความลับของฮวงจุ้ยสุสานที่มีสนามพลังมงคลว่าส่งอิทธิพลโดยตรงสู่พลังชีวิตของทั้งวงตระกูลได้อย่างไร
แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนที่รู้ความลับถึงลงทุนชีวิตที่นี่ ณ ที่แห่งนี้คือ สุสานเนอร์วาน่า บ้านบึงชลบุรี ที่ไม่ใช่แค่บ้านของผู้หลับใหล แต่ที่นี่คือจุดกำเนิดของสนามพลังแห่งโชคชะตา และความมั่นคงของทั้งวงตระกูล ฮวงจุ้ยอันดีเลิศของที่นี่เริ่มต้นตั้งแต่ถนนทางเข้า ซึ่งอยู่ทางด้านซ้าย อันเปรียบเสมือนเทพมังกรเขียวที่โลดแล่นเคลื่อนไหวนำพาความรุ่งเรืองมาให้อย่างไม่ขาดสาย ตั้งอยู่ในหุบเขาของจังหวัดชายทะเล ซึ่งถือเป็นพื้นที่หัวใจมังกร สถานที่ซึ่งพลังแห่งจักรวาลหลั่งไหลเข้ามาเพิ่มพูนอย่างไม่ขาดสาย โครงการหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หลังอิงทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อันเป็นทิศที่ไม่ชงกับปีเกิดใดๆเลย เมื่อผ่านซุ้มประตูมงคล อันเปรียบเสมือนทางเข้าสวงสวรรค์ ตัดขาดจากความทุกข์ภายนอกอย่างแท้จริง ท่านจะพบกับอุทยานอนุสรณ์สถานที่ออกแบบอย่างประณีต และร่มรื่น กว้างขวางด้วยลานหงส์แดง เพื่อรองรับโชคลาภและโอกาสอันไร้ขอบเขต หากมองจนสุดสายตา จะพบว่าด้านขวาเปรียบเสมือน เสือขาว สัญลักษณ์แห่งความสงบ พลังอำนาจ และการปกป้องคุ้มครองผู้ที่พำนักที่นี่และคนในวงตระกูล ตราบนาน เท่านาน